สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ ขออนุญาตรีวิวสินค้านะครับอันนี้ สินค้าทำขึ้นจากเหล็กตลับลูกปืนนะครับไอเหล็กแหนบครับอันนี้เหล็กแหนบนะครับของ อันนี้เป็นงานสั่งจากท่านผอ.ฉลาดสุพรนะครับ ตำบลดงโมดอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับ นี่ นี่เล่ม เล่มที่ห้าแล้วนะครับท่านผอ.ฉลาดนะครับ สุพรครับตำบลดงโมด อำเภอ มุกดาหารนะครับ ครับมีดใบข้าวครับ สันหนาหกมิลกว้างสองนิ้วพอดีนะครับยาวสิบสองนิ้วนะครับ ปอกจะเป็นปอกสแตนเลสนะครับด้ามยาวเก้านิ้วครึ่งลายนี้ครับ ท่านผอ.ครับ เล่มนี้เล่มที่ห้านะครับท่านอุดหนุนมา ตั้งแต่ยุคโควิดนะครับ ท่านก็อุดหนุนเรื่อยมานะครับ ครับ งานของท่านเสร็จแล้ว พร้อมที่ส่งแล้วนะครับ ครับ ผูกเชือกให้เรียบร้อยนะครับท่านผอ.ครับ ผูกเอวได้เลย สวยงาม แถมฝักท่อ พี วี ซี หนึ่งอัน พ่นสีดำผูกเชือกให้ครับ ดูคมกันนะครับ ครับคมประมาณนี้นะครับ ลูกค้าบางท่านก็อยากให้รีวิวฟันไม้ให้นะครับ เห็นว่าจะปัดกระดาษปาดกระดาษ อยากเห็นท่าฟันไม้ เอาจะฟันให้สมใจเลยครับเนี่ย ครับขาดครับ หลังจากฟัน ต่อไม้แล้วนะครับ มาดูครับดูคมครับ ผมก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ ครับ ท่านผอ.ฉลาดนะครับ ท่านอุดหนุนมาเล่มนี้เป็นเล่มที่ห้าแล้วนะครับ ท่านผอ.สุพร ฉลาดสุพรนะครับ ตำบลดงโมดอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารครับอยู่ใกล้ๆผมนี่เองครับ ครับ ครับ งานท่านเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะส่งให้แล้วนะครับ เตรียมตัวรอรับได้เลยครับผม ขอบคุณครับ